นี่ครับ สวัสดีคร
สวัสดีค่
สวัสดีคร
ับ
ะ
ับ
สวัสดีครับ วันนี้ก็ ยิงแขวอีกแล้วครับวันนี้
<laughs> ฝนตกเลยยิงแขีวอะ
ม
มี
FC ใจบุญเดี๋ยวก็ FC ใจดีนะคะ
ผู้ไม่ประสงค์ออกนามอีกแล้ว
จะโอนเงินมาให้อีกแล้ว 2,000 นะคะ เป็นทุนทำมาค้าขาย ซื้อกินก็ได้ค่ะ เขาบอกนะ <laughs> เอาไอรีเราว่านะ
เอาไว้ลงทุนเอาไว้ลงทุน
เอาไว้ลงทุนค้าขายซะ
เราว่า ซื้อหยังกินก็ได้เราว่านั่นซื้อสู้นี่กินก็ได้ซื้อสู้ตาสู้ยายกินก็ได้เราว่า
ก็เลยมาฝาก
น่าจะเอาพาฝากตาอีกแล้ว
ตาทำทุนไว้ซะก่อนน
เอออันนี้
2,000
ะ
เอาไว้ให้ตาไปทำทุน
<laughs> เอาไว้ตาไปทำทุนซะก่อน
อีกแล้วค่ะอีกแล
รับเงินสองมือซ้อน้แล้วว่า
ว
เออ
ว่าแล้ว
สองมือซ้อนแล้วจ้ะ
อืม
เมื่อวานกับ 4,000 นะ วันนี้กับ 2,000 จ้ะ
โอ้ เดี๋ยวทำทุนแล้วค้าขาย ขอให้ FC โชคดี
จ้าโชคดี
มันหมาน
โศกๆมันๆครับ
ขอให
ร่ำร้วย
พูด
ขอบคุณ
สุขภาพ
FC พูด
มากๆนะครับ
แข็งแรงเด้อ FC ผู้ฝากเงินมาให้ก็เด้อ
ใจดีใจบุญ จ้า จ้าทำมาขายขายร่ำรวยร่ำรวยนะจ้าค่ะ
ครับ
ขายแบบนี้ จ้า ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะคะปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ
โอ้ได้เข้ากระเป๋าแล้วได้เข้ากระเป๋าอีกแล้ว
อยู่ดีมีแห้งนะจ้า <laughs> ได้อีกแล้ว
เสีย เสียเจออีกแล้ว
และก็ขอบคุณ FC ทุกคนนะคะ
ขอบคุณนะครับแล้วก็
ครับ
3,000 subscribe แล
3,000 สับตะไค้ร้แล้วนะครับ
ว ขอบคุณ FC ทุกคนนะคะ
ขอบคุณ FC ทุกคนมาก ๆ เลยที่เป็นกำลังใจให้พวกเรา
ที่คอย ใช่ คอยสนับสนุนพวกเรานะ
กด ครับ
ให้พวกเราทำคลิปต่อไป ให้พวกเขาเฮ็ดคลิปต่อไป เอาเขาเงียบ
เฮ็ดคลิปต่อไปเรื่อยๆ
ต่อไปเรื่อยๆมื้อนี้คือเฮ็ดยากอยู่ดอกฝนตก
จ้า แม่นจะฝนตกสองมือเลยค่ะ แต่เมื่อวานเนาะ
ป่นกบ ปิ้ง ปิ้ง ปิ้งกระปูแซ่บแซ่บครับปิ้งกระปู
จ้ะ กระปูแดงแซ่บๆนะจ๊ะหมดแล้วค่ะก็ชาวเจนกับไปขายกระปู
ไม่แล้ว
ถ้าอยาก
หมดแล้ว
ให้บ่าวพี่ไลฟ์สด ร้องเพลงจัก ชั่วโมงหนึ่งนะครับ กดหนึ่งครับ คอมเมนต์ใต้เลยกดหนึ่งกดหนึ่งกดหนึ่ง
อ่ะ ลองอันนี้ปากเปล่านะบอก
เออ
<laughs> ลองล่มเนาะ
ครับ เราก็ไม่ได้ไลฟ์สดร้องเพลงเนาะบ่ได้เห็นนั่นสาวเจนกับบ่าวพี่ร้องเพลงเฮิงแล้ว กดหนึ่งให้บ่าวพี่ครับ ใต้โพสต์ใต้คอมเมนต์เลยครับ
เอา ย่านลิขสิทธิ์เลย
บ่เป็นหยังบ่
นี่บ่บ่
เป็นหยังเฮา
ได้เปิดรายได้
บ่ได้เปิดรายได้อะไร
อืม โอ้
เราร้องเพลงให้ฟัง
ครับสำหรับคลิปนี้บ่าวพีก็ กับสาวเจนก็ขอตัวลาไปก่อนนะคร
เบิ่งลูกบักปัอบ
บ
จ้า
สวัสดีครับ
ค่ะบ๊ายบ
บ๊ายบายครับ
ลูกบักปอบมันถือเงินนะ
าย